สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันมีรถเก๋งอีกหนึ่งรุ่นนะฮะมาแนะนำและก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับถ้าเกิดใครเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันก็ฝากขอให้พี่ๆทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับพวกเราตรงนี้ด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยเรามีโปรโมชั่นดีๆแคมเปญดีๆมามอบให้กับลูกค้าครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถกันก่อนสำหรับคลิปนี้อันพาเจ้ารถเก๋ง ในรุ่น หนึ่งจุดหก ลิตรนะฮะ TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G เป็นตัวรถปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นอีกคันหนึ่งที่เข้ามาใหม่นะฮะซึ่งถ้าเกิดตัวโฉมเจเนอเรชันที่ สิบเอ็ด นะครับเป็นปี สิบหก อัพขึ้นไปมันจะเป็นตัวรุ่นเครื่องยนต์ปรับปรุงและคราวนี้มันก็แสดงขึ้นนะว่ารองรับเชื้อเพลิง อี แปดสิบห้า ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรกันเยอะนะฮะส่วนใหญ่ตัวรุ่นนี้เนี่ยเราอาจจะดูกันบ่อยและก็ดูค่อนข้างที่เยอะมากเพราะว่ามันมีเข้ามาที่ร้านเราอยู่เป็นตลอดระยะเวลานะครับเพราะว่าอะไรรถเก๋งของสองรุ่นนะฮะที่ได้รับความนิยมสูงมากไม่ว่าจะเป็นตัว Altis หรือว่าตัวเป็นตัว Vios นะครับพวกนี้เนี่ยจะมีคนลูกค้าสนใจกันเยอะเพราะมันเป็นตัวรถเก๋งแบรนด์ตลาดซื้อง่ายขายคล่องราคาถูกนะฮะอารมณ์อะไรอะไรต่างๆศูนย์บริการศูนย์บริการอะไรเงี้ยคือมันหาได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อันก็ขอแนะนำเลยว่ายังไงมันก็ต้องมีเข้ามาที่ร้านเราเยอะและก็เต็มแม็กซ์อยู่แล้วนะฮะสำหรับในส่วนของตัว Altis นะครับวันนี้อันก็มีแนะนำให้คุณลูกค้าได้รับชมอีกหนึ่งรุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรเยอะครับในเรื่องตัวความสบายในเรื่องตัว feel ในการขับขี่สมรรถนะของตัวรถวัสดุในการตกแต่งอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยคือมันครบถ้วนอยู่แล้วไม่ว่าเราจะใช้งานในตัวเมืองไม่ว่าเราใช้งานนอกตัวเมืองใช้งานนอกสถานที่ตรงไหนก็แล้วแต่ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในระดับของพนักงานบริษัทหรือว่าคนอื่นทั่วไปก็แล้วแต่มันสามารถจับต้องได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวยอดผ่อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวความสวยงามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวสภาพรถนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตัวรุ่นนี้ไม่ดีจริงไม่สวยจริงไม่น่าใช้จริงเราไม่มีเอาเข้ามาที่ร้านอยู่แล้วแน่นอนนะครับสุดท้ายนะฮะเราจะมาเน้นในเรื่องตัวโปรโมชั่นครับสำหรับในส่วนของตัวปีสิบหกคันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมามอบให้กับลูกค้าคืออะไรบ้างนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับสองวันรับรถรับเงินกลับบ้านอีก ห้าพัน สาม ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหกเดือนเต็มๆหรือว่าครึ่งปีนะครับมันก็จะ save ในเรื่องของตัวการผ่อนชำระตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากหกเดือนนี่ไม่ใช่ระยะเวลาที่มันน้อยๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคันสั้นๆง่ายๆโปรดีๆพร้อมกับรถสวยๆตรงนี้เชิญเรียนเข้ามาที่ร้านเราได้เลยนะครับครบจบภายในร้านเดียวโซลแกนที่สำคัญตรงนี้สนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะฮะเรามีเบอร์ปักหมุดไว้อยู่แล้วหรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์อื่นๆก็แล้วแต่สนใจไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับในส่วนตัวคลิปนี้อ่านต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวแล้วก็ ทำคลิปให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนั้นเดี๋ยวเราติดตามดูได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ